หน่วยใหญ่บ่พี่น้องพู้นน่ะโอ้ย
ความหนาของเนื้อมันดูในมันเลยในบักมวงเลยแปรคักแปรแน่จักพันอีหยังบุกกับบ่รู้พุ่นน่ะ
สวัสดีจ้า คุณแม่ตุ๊กตาจ้า คุณแม่ไวทอง ยู เค มื้อนี้กะมาในช่วงกินแซ่บแบบมาดามคือเก่าเนาะจ้ะเนาะจ้ามื้อนี้คุณแม่มาชวนกินหยังมาเบิ่งเลยจ้ะนี่เลยจ้า คุณแม่มาชวนกินมะม่วงจ้า มะม่วง น้ำพริกปลาหวาน น้ำจิ้มกะปิหวานนะจ๊ะเนาะจ้าพุ่นน่ะโอ้ยยกบ่ได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้จ้าบ่เว้าหลายยายห่างมาให้เบิกลูกหน่วยปาดหน่วยบักหน่วยบักอันนี้เอ้ยให้เบิ่งหน่วยใหญ่บ่พี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยโพดเหลือเอ้ยปาดปาดหน่วยหนึ่งจ้ะปาดสองหน่วยบ่ได้พี่น้องมันสินั่นจ้ะมาพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างกินเลยจ้ะฟาดเลยเบิ่งเบิ่งน้ำจิ้มเอ้ยอืมบ่เลยพุ่น Hi guys, today I having what you can see here, mango <laughs> with spicy dipping sauce, chili dipping sauce with shrimp paste in there, lots of sugar and lots of shrimp paste and then fish sauce. Come on, come join me. พี่น้องอืมสิให้เบิ่งเบิ่งในมันแปะแปะพี่น้องน่ะอืมอืมในมันเลยในบักม่วงเลยนี่แปะคักแปะเนี่ยจักพันอีหยังบุกับบ่รู้พุ่นน่ะอืมมาให้เบิ่งเอาในมันมาให้เบิ่งพร้อมว่ามันแปะเนื้อมันหลายพี่น้องมันแบนคักเบิ่งเนื้อความหนาของเนื้อมันเด้อกินแบบนี้แซ่บจ้ะถ้าถ้าสุกก็ต้องให้สุกอีหลีบักม่วงอันนี้ถ้าแบบกำลังกรอบๆนี่ก็กินเป็นกินส้มแซ่บอืมอืม โอ้ย โอ้ย อืม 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 โอ้ เอ้ย อืม โอ้ย สม อืม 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 ครึ่งที่สอง หน่วยบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้อง หน่วยละกิโลล่ะบ่ฮอดก็สิเหลือหน่อยเบิ่งจากหน่วยมันน่ะ ถือคัก หน่วยละเจ็ดสิบพี่หน่วยหนึ่งเจ็ดสิบเจ็ดสิบเพนนี่ สองหน่วยปอนด์หนึ่ง <coughs> สองหน่วยสี่สิบบาท ถ้าซื้อหน่วยเดียว สามสิบบาท ยันเสียเปรียบ พ่อค้า อืม อืม พี่น้อง ไผ่ทองผูกเส้นทางนี้ <laughs> หืม ยำเขาได้บ่น้อมื้อนี้ ทั้งเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งส้ม สุดท้ายท้ายสุด พี่น้อง เนื้อจื้อบาดเนี่ย จ้าสำหรับคลิปนี้คุณแม่ก็จะต้องได้ลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะจ๊ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณแม่ตุ๊กตาเนี่ยด้วยจ้ะเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ Thank you for watching my video. Goodbye. ไปเลยจ้า